ต่อกันที่อีกหนึ่งน้ำอันนี้เขาพิสูจน์ได้เห็นเลยนะคะ
น้ำอะไรคะ
ที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้น้ำลดตอผุดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าคือระดับน้ำเนี่ยนะคะที่แม่น้ำของเขาเนี่ยมันลดลงทำให้มีตอหม้อสะพานเนี่ยผุดขึ้นมาจริงๆ
จริงเหรอ ค่ะ อื ม
พาไปดูกันนะคะสถานการณ์ภัยแล้งที่บุรีรัมย์คุณผู้ชมคะปริมาณน้ำในลำน้ำมูลนี่ค่ะคือไหลผ่านที่อำเภอสตึกเนี่ยนะคะอยู่ที่บุรีรัมย์ล่าสุดมาตอนนี้คือปริมาณน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะจนเห็นไหมตอผุดจริงๆเนี่ยอันนี้น้ำลดตอผุดค่ะเพราะว่าสามารถมองเห็นตอหม้อสะพานได้นะคะล่าสุดที่บริเวณจุดวัดระดับน้ำบริเวณศาลเจ้าพ่อวังกรูดเนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่ที่56เซนติเมตรจากระดับความสูงริมฝั่ง9เมตรนะคะคือถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำจะอยู่ที่มันเมตรกว่าๆ
ค่ะ เห็นเลยจริง <laughs> จริงอย่างที่นุ่นว่า ค่ะ
1.1 นะคะ
ค่ะ
ขณะที่บางช่วงเนี่ยมีสภาพโอ้ยแห้งขอดเลยค่ะจนนะสามารถที่จะเดินข้ามฝั่งไปมาได้
อือหือ
แม่น้ำแหวกไงภาคใต้เขามีทะเลแหวก
แหก เขามีทะเลแหวกอันนี้แม่น้ำแหวก
แหวกเลยสามารถเดินข้ามได้เลยนะคะแล้วคือเหตุผลเนี่ยที่น้ำลดลงต่ำอย่างต่อเนื่องก็เพราะว่าฝนตกน้อยนะคะแล้วก็ฝนเนี่ยทิ้งช่วงคาดว่าในช่วงประมาณ
ค่ะ
1-2 เดือนเนี่ยระดับน้ำจะถึงขั้นวิกฤตนะคะแล้วก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อชาวประมงแล้วก็เกษตรกรที่
อืมเพราะว่าเมื่อกี้เห็นกระชังปลาด้วย
ใช่ ถูกต้องนะคะใครที่ทำอาชีพนี้อยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเลี้ยงในกระชังหรือว่าชาวบ้านนะคะที่หาปลาธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปบริโภคเองหรือว่าจะเอาไปขายเนี่ยนะคะก็ถือว่าอาจจะส่งผลกระทบได้ผลกระทบอย่างหนักทีเดียวนะคะในอีกช่วงเดือนถึง2เดือนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องบุรีรัมย์ทุกคนด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอก ใช่อะไรที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยประหยัดนะช่วงนี้เอาล่ะปัญหาภัยแล้ง
ใช่ค่ะ